สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าศาลเจ้าเฮอันหรือ Heian Jingu นะครับผม ก็เป็นศาลเจ้าที่ถูกสร้างขึ้น ฉลองในโอกาสครบ 1,100 ปีของเมืองหลวงเก่าของญี่ปุ่น ที่ใช้ชื่อว่าเมืองเฮอันนะครับจริงๆอะชื่อเฮอันเนี่ยมันคือเป็นส่วนหนึ่งของชื่อเก่าของเกียวโตอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ศาลเจ้าเนี่ยจริงๆไม่ได้เก่าขนาดนั้นนะ สร้างเมื่อปี 1895 ก็คือราวๆ100 กว่าปีนี่เองนะครับ แล้วตัวศาลเจ้าเองก็มีความสวยงาม คือมันจะดูไม่เก่าเท่าไหร่เพราะมันสร้างมาไม่นานเนาะ ก็ถือว่าใหญ่โตสวยงามทีเดียว ที่จริงแล้วเนี่ยศาลเจ้านี้นะครับผมในช่วง ฤดูใบไม้ผลิเนี่ยช่วงซากุระบานเนี่ยมันจะมีซากุระสวยๆเยอะนะครับ แต่นี้เนี่ยผมมาในช่วงฤดูร้อนก็อาจจะ ไม่ค่อยเห็นอะไรมากเท่าไหร่นะก็จะมีตัวอาคารอะไรต่างๆแบบง่ายๆมากกว่านะครับ เดี๋ยวผมเดินขึ้นบันไดแป๊บหนึ่งอาจจะสั่นนิดนึงนะ นะนี่ คือมันก็เรียบๆง่ายๆไปคุณ ไม่ได้อะไรแบบ ไม่ได้เวอร์วังอะไรมากมายแต่ก็คือกว้างขวางแล้วก็บรรยากาศสงบๆดูดิ เห็นปะ บรรยากาศมันจะดูแบบว่า ไม่พลุกพล่านมากจริงนี่คืออย่างวันนี้เป็นวันหยุดเนี่ย วันอาทิตย์เนี่ยก็คนก็ไม่เยอะมากเห็นไหม ใช้ได้ชิลๆนะบรรยากาศดีดูดิ ดูแผนที่ข้างๆนี้ก่อนนะ ตรงนี้ นี่ นี่ตรงนี้นี่เราอยู่ บริเวณนี้ ข้างหน้าตรงนี้เลยนะฮะ ถ้าขึ้นไปตรงนี้ก็มันก็เป็นอาคารต่อๆกัน ใกล้ๆรอบๆเนี่ยก็จะเป็นสวนต่างๆนะ มีทางเข้าที่เป็นสวนน่ะอยู่ข้างในลึกเข้าไปอีก นะเดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะ ใกล้ๆนี้เป็นเขาเป็นกรุ๊ปทัวร์ครับกรุ๊ปทัวร์ของต่างชาติ นะ จะว่าไปตั้งแต่เริ่มคลิปมาคุณจะได้ยินเสียงอึกทึกอยู่ข้างหลัง คือ ตรงสวนหน้าศาลเจ้าเฮอันเนี่ยมันจะเป็นลานจัดกิจกรรมครับ มันจะมีอีเวนต์จัดกันเยอะอย่างตอนนี้ก็แบบมีการแสดง มายากลบ้างมีงานดีเจบ้างมีอะไรอย่างนี้นะมีการออกร้านขายของขายของกินอะไรเงี้ย ก็จะ เสียงก็จะอึกทึกหน่อยเนาะ แต่พอเข้ามาเดินเข้ามาลึกๆเนี่ยมันก็จะเงียบลงนะ ก็จะสบายๆดูแล้วก็ เบาๆนะอะไรประมาณนี้นะ เราก็มองดูรอบๆนะ นี่ใช่เราถ้าเราหันหลังไปหน่อย คุณเห็น มองลอดใต้ซุ้มที่เราเพิ่งผ่านมาคุณเห็นโตริอิใหญ่ๆป่ะ มันก็จะมีโทริอิใหญ่ๆอยู่ด้วยอยู่ตรงทางเข้านะครับแต่ว่าจากข้างนอกเนี่ยถ้าเดินเข้ามาเนี่ยก็จะเห็น ก็จะต้องผ่านกิจกรรมลานกิจกรรมของเขาเยอะพอสมควรเนาะ อ้าว อ่ะก็ แล้วก็ทางที่เราเข้ามานี่คือทางเข้านะครับส่วนทางออกเนี่ยคือช่องทางซ้ายกับขวาเห็นไหม ประมาณนั้น อ่ะเดี๋ยวเราดูรอบๆกันเป็นไง พื้นมันเป็นพื้นกรวดแบบนี้นะฮะ ก็ จริงๆเดินแล้วมันก็จะยวบๆเท้านิดนึง เดี๋ยวถ้าเราไปดู รอบๆนี้ ข้างนอกผมไม่แน่ใจนะว่าเราสามารถเดินออกไป เข้าออกได้อิสระหรือเปล่านะ ก็อาจจะมีจุดที่แบบว่ากั้นบ้างคิดว่า ลองไปดูกัน นะ ดูตรงป้ายนี้ก่อนว่าเป็นไงอันนี้มันทางไปไหนเอ่ย ตรงนี้เข้าไม่ได้ นะเป็นส่วนเฉพาะของเจ้าหน้าที่เขาเนี่ย เห็นไหม ตรงนี้มีเจ้าหน้าที่เข้าไปกันเราก็ไม่เป็นไรเราก็มาเฉพาะจุดที่เราเดินได้นะ นี่ ดูเป็นไง เงียบดีเนาะ ความเงียบมันจะอยู่ในแค่แอเรียนี้แหละเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะพาเดินออกไปข้างนอกนะแล้วให้ดูกันว่าข้างนอกมันพลุกพล่านขนาดไหนมันอึกทึกขนาดไหนนะ ดูดิ แต่วันนี้อากาศดีด้วย อากาศดีแต่ไม่ได้อากาศเย็นนะคือหมายถึงอากาศดีแบบว่าไม่มีฝน เมฆก็น้อยฟ้าก็ใสสวยใช้ได้เลยนะ แดด มีบ้างนะฮะแต่ว่าไม่ร้อนเกินไป แล้ว ศาลเจ้าแห่งนี้เนี่ย ถ้าคุณดูดีๆคุณจะรู้สึกว่ามัน ญี่ปุ่นไม่เพียวๆเท่าไหร่เห็นป่ะคุณจะรู้สึกมัน มีส่วนผสมของจีนมาอยู่ด้วย เพราะว่า สมัย ที่ญี่ปุ่นรับเอาวิทยาการศิลปะต่างๆมาใหม่ๆเนี่ยก็รับจากอิทธิพลจากทางจีนมาเยอะนะครับแล้วก็ศาลเจ้าเฮอันเนี่ยก็มีการ สร้างโดยผสมผสานศิลปะ ผสมระหว่างญี่ปุ่นกับจีนก็ด้วยกันนะ ก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้ นี่คนที่เขาขึ้นบันไดก็คือไปบริจาคเงินขอพรนะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พูดไปแล้วมันก็แปลกนะหมายถึงว่า ศาลเจ้าเฮอันที่เน้นความขลังแบบนี้เนี่ยแต่ว่าลานกิจกรรมข้างหน้านี่คือโอ้โหอึกกระทึก อึกกระทึกกันให้รื่มเลยนะ เดี๋ยวออกไปดูแล้วจะเห็นกันนะ ข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็น พาไปดูสวนต่างๆแล้วแต่ว่าจะเป็นแอเรียที่เสียตังค์นะครับ ดังนั้น ถ้ามีโอกาสก็ท่านไหนที่สนใจก็ลองเข้าไปดูนะ วันนี้ผมพามาดูง่ายๆก็พอ ดูกันตรงนี้แล้วกันคือคราวนี้มันมีคณะท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เขากำลังจะเข้าไปกันนะฮะแล้วก็ไม่เป็นไรเพราะเนี่ยแดดมาแล้วเห็นไหม พอแดดมาก็จะร้อนขึ้นกว่าเดิมอีกระดับหนึ่ง นะ แต่ยังดีครับตอนนี้ณเวลาที่ถ่ายทำคลิปนี้มันประมาณเดือน9เดือนกันยาแล้วมันจะไม่ร้อนหนักมากเพราะมันกำลังจะหมดฤดูร้อนแล้ว คือฤดูร้อนญี่ปุ่นเนี่ยมันจะหมดประมาณเนี่ยช่วงประมาณเดือน9นี้แล้วอากาศจะค่อยๆเริ่มเย็นนะฮะ คือปกติเนี่ยถ้าหากว่าแดดร้อนๆนี้ในหน้าร้อนเนี่ยแล้วมีลมพัดมามันจะร้อนทั้งลมทั้งแดดด้วยแต่ว่า พอเป็นเดือน9เนี่ย มีแดดร้อนนะแต่ลมมามันจะเป็นลมเริ่มเป็นลมเย็นๆแล้ว มันก็จะสดชื่นระดับหนึ่งประมาณนั้นครับ เดี๋ยวเราเดินต่อออกไปข้างนอกกัน ว่ามันเป็นยังไงนะ คือ เอกลักษณ์ ในปัจจุบันนี้นะ ที่ผมรู้จักของศาลเจ้าเฮอันคือ บริเวณใกล้ๆศาลเจ้าเฮอันเนี่ยมันจะมีเรียกว่าศูนย์ประชุม อารมณ์แบบศูนย์เศรษฐกิจไบเทคอะไรเงี้ยเล็กๆนะฮะ เป็นศูนย์ประชุมประจำเมืองเกียวโต ชื่อว่ามิยาโกะเมเซ่ก็คือมีอีเวนต์ต่างๆเวลามาจัดก็จะจัดตรงนี้เหมือนกัน นะแล้วก็ ตรงลานหน้าศาลเจ้าเนี่ยมันจะเป็นแบบลานและทางเดินค่อนข้างกว้างและเป็นสวนด้วย ซึ่งมันจะมักจะเปิดไว้เป็นลานกว้างๆสำหรับจัดกิจกรรมอย่างที่ผมเล่าไปเมื่อครู่นี้นะ เดี๋ยวออกไปดูกันว่ามันเป็นยังไงนะ เนี่ยเมื่อกี้เราเดินเข้ามาทางนู้นเนาะ แล้วเดี๋ยวตอนออกเนี่ยเขาให้ออกทางนี้นะครับ มันมีมิโกะด้วยคุณดูนะ เห็นไหม ของแท้นะเว้ยนะ ไปออกไปข้างนอกกันนะครับ คุณดูข้างนอกเห็นไหม เห็นไหมข้างนอกเห็นไหมว่าข้างนอกมันจะแบบมีจัดงานจัดอะไรเต็มไปหมดเลยเห็นไหม คือ ทุกช่วงเวลาคุณของศาลเจ้าเฮอันเนี่ย จะแบบว่ามีงานแบบเสียงดนตรีที่คุณได้ยินมานะคืองานดีเจนะครับดีเจเพลงอนิเมะ แล้วเราสาวกคออนิเมะหรือผมขออนุญาตเรียกเลยว่าแบบ เราคุเนี่ยก็จะไป สนุกสนาน enjoy กันไปโอตาเกะกันตรงนั้นนะ มีบางครั้งบางคราวก็มีเพลงแฮมทาโร่ด้วยนะเว้ย และด้านนี้ที่เป็นเห็นเป็น ซุ้มยาไตป้ายเหลืองๆเนี่ย มันเป็นเทศกาลอาหารจีนเว้ย แล้วก็เปิดบูธขายเนี่ยขนมจีบ เกี๊ยวซ่าอะไรเงี้ยก็ว่าไปนะครับหลายอย่างสูตรจีนสูตรไต้หวันเยอะแยะ แล้วก็ไมค์ที่เขาพูดตรงเมื่อกี้นั่นก็คือมันเป็นแบบโชว์กายกรรมประมาณนั้นนะครับ ก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับบรรยากาศง่ายๆของ บริเวณศาลเจ้าเฮอันในฤดูร้อน ว่า เป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ย ก็ เป็นสถานที่ที่แบบแวะมา ดูอะไร สงบสงบสวยงามบ้างนะครับเผื่อใครมาเที่ยวแถวนี้ ก็แวะมาได้นะ ประมาณนี้นะ โอเค ก็เดี๋ยวผมน่าจะไปหาข้าวทานแถวๆนี้แหละนะไหนๆมันมีเทศกาลอาหารจีนทั้งทีนะครับ โอเคงั้นฝากไว้ประมาณนี้นะครับกับศาลเจ้าเฮอันในฤดูร้อนกับบรรยากาศรอบๆนะโอเคครับผมไปละสวัสดีจ้าเจอกันไลฟ์ทุกวันศุกร์เนาะโอเคครับสวัสดีครับ